ใกล้แล้วก็จะได้รู้
โอเคเดี๋ยววันนี้มาดูเครื่องเครื่องเทศต่างๆนะครับไอภาษามันผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับอันนี้
Tapi bunga lawe.
บูงอลาแวก็คือ
โบราณจอด
Buat
โปยกั๊ก
ปล่อยกักอ่านี่ปล่อยกักบูงอลาแวนะครับอ่าแล้วก็
เออโปยกั๊ก เดี๋ยวไปให้ความรู้อันนี้พริกไทยดำ
อันนี้พริกไทยดำอ่าพริกไทยดำ
แบบ
แล้วก็มาอันนี้
Kampung.
การพูภาษามาลายูอะไรครับแบ
Bunga jekat.
บูงอจะแกะ
Ah.
อ่าบูงอจะแกะแล้วก็อันนี้
D P
ดี
D P.
ดีปี
Ah.
อ่าบูงอ
Bunga sirih.
บูงอสีเกอ่าแล้วก็มาอันนี้
อันนี้ลูกกาวาน
อันนี้คือลูกกะวาน
กาวานครับ อ่า
ลูกกะวานอ๋อลูกกะวาน
บุง วัดปุ๊
วัตปุ
อ่า
อ่านะครับแล้วก็อันนี้
อบเชย
อบเชย
ไก่มานิ
กายูมานี่ไม้หวานอ่าแล้วก็อันนี้มาเป็น ใบใบกะวานใช่ไหมแบบอ่าแล้วก็ภาษามาลายูคือ
ใบกาวาน อันนี้มึงกลาดีไป
บูงอกลาดีอ่าอันนี้
เอาตู้เกต
เห็ดเห็ดที่จะเป็นของแกงของมะมะกะอะไรพวกนี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่าเป็นแกงนะครับมันจะเป็นชุดชุดแบบนี้
ใช่
อันนี้
อันนั้นกาวันเท
กะวันเทศนี่คือลูกเฮนน่ะนะแบบนะ
โอเค
อ่าเนี่ยครับเป็นประเด็นกันเยอะมากเลยลูกเฮนกะวานเทศอันนี้คือ
วัตปุ๊
เดี๋ยวปุ๊บลูก
กาวานกาวานใช่ใช่
กะวานเหมือนกันอ่าเป็นกะวานขาว
ใช่
อันนี้เป็นกะวานเทศ
ใช่
อ๋อนะครับอันนี้คือก้านผูแล้วก็อันเนี้ย
อันนั้นพริก
พริกแดง
พริกแดงนี่ไงในรีสอร์ทใหญ่
อ๋อพริกแดงอันนี้มันมันไออ๋อตัวตัวนวลนะแบนะ
ตัวนั้นใช่อันนี้แบ่ง
อ๋อคือแบ่งมา
อันนี้เอาแบมาแบ่งขาย
อันนี้คือที่ว่าไม่เผ็ด
เผ็ดแต่ว่านี่นี่ใส่ในมาซาล่า
อ๋อมันจะใส่อยู่มาซาล่าอ่าเนี่ยนะครับเครื่องมาซาล่าก็คือหมายว่าหนึ่งชุด
ใช่
หนึ่งชุดมาซาล่าคือตัวนี้
อ่าใช่
อันนี้จะได้เนื้อ
สองกิโล
สองกิโลอ่าอันนี้ชุด
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทอ่ายี่สิบบาทเป็นก็คือใส่ไปในเป็นชุดมาซาล่าเรียบร้อยแล้ว
ใช่
แล้วก็อันนี้
อันนี้เช่นกันอันนี้
เช่นกันแต่ว่าอันนี้มันเพิ่มความเผ็ดเข้ามาหน่อยหนึ่ง
อันนี้ อ่าใช่
อันนี้คือไม่เผ็ดอันนี้เป็นชุดเรียบร้อยของมาซาล่า
ไม่เผ็ด ใช่
อ่ายี่สิบบาทเหมือนกัน
ใช่
อันนี้ก็คือเป็นตัวพริกที่แบ่งออกมาแล้วถูกไหมครับแบ
ใช่ ใช่
อันนี้ก็คืออันนี้อันนี้ตัวเดียวกัน
อ่าตัวตัวเดียว
อ่าแล้วที่เป็นชุดแบบนี้ครับแบ
อันนี้เครื่องปล่อยในมาซาล่า
อืม
หมายความว่าถ้าถ้าเกิดว่าเราทำตัวนี้แล้ว
เครื่องปล่อย อ่าแล้วก็เอา
เอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้ด้วย
มานี้ ใช่
หนึ่งชุดตัวนี้กับหนึ่งชุดตัวนี้
ใช่
ขอเนื้อสองกิโล
ใช่
เป็นเนื้อสองกิโลใช่ไหมไข่ไก่ได้ไหมแบ
ใช่ ไก่ได้
ใส่ไก่ได้
ไก่ได้ ไข่ก็ได้ปลาก็ได้
ไข่ก็ได้ก็ปลาก็ได้
ถ้าถ้าว่าปลานี่เขาใส่เนี่ยเดียว
อ๋อถ้าเป็นปลาจะใส่นี้อย่างเดียวก็จะไม่มีตัวแดงตัวนี้อ๋อแล้วพวกแบบเนี้ยแบคือ
ใช่ ไม่มี อันนี้ฮาลาบอนี่
ฮาลาบอคือ
ฮาลาบอนี่อ่าเอาเรียกว่านาซิลาเกะ
อ๋อที่เขาโรยอยู่บนนาซิดาเก
อ๋อ
อ่าใช่ใช่
อ่าฮาลาบอ
นาซิฮาลาบอ
อันนี้เป็นเม็ดผักชี
ใช่
และอันนี้ครับแบ
อันนี้ยีรา
อ๋อนี่คือยี่หร่า
ยี่หร่าใหญ่อันนี้ยี่หร่าเล็ก
อ๋อนี่ยี่หร่าเล็ก
อ่ายี่หร่าใหญ่
อ๋อ แล้วแล้วสองอย่างนี้เราจะต้องใส่ในมาซาล่านี้ใส่ด้วยไหมบาง
อ่าใส่ใส่ผสมหมดแล้วอันนี้แต่ว่าใส่เหมือนกัน
เรียบร้อยแล้วอันนี้ไข่แยก
อ๋อหมายความว่าตัวนี้คือบดเรียบร้อยแล้ว
อ่าเรียบร้อยแล้ว
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะทำแกงมาซาล่าก็คืออันนี้หนึ่งชุด
ใช่
บวกกับตัวนี้
ใช่ใส่นิดนึง
ใส่ตัวนี้นิดนึงไม่ไม่ได้ใส่ทั้งหมดมันเยอะไปใช่ไหม
ใช่ ไม่ไม่ใช่อันนี้ประมาณสิบบาทนี้
อ๋อประมาณสิบบาทนี้กับอันนี้ยี่สิบบาท
ใช่ประมาณสองกิโล
จะได้เนื้อ
สองกิโล
สองกิโลอ่านะครับอันนี้
บอกเลยร้านไทยอิสลามพาณิชย์
ร้านไทยอิสลามพาณิชย์นะครับ
อ่า
ตลาดเช้ายะลา
ตลาดเช้า
อ่านะครับใครจะมาซื้อเครื่องเทศเครื่องแกงที่เยอะมากครับที่นี่
เครื่องแกงที่ มานาได้
อ่านะครับมีมีมีให้เลือกอันนี้ซาปีก็มีใช่ไหม
สามปีใช่
เนยซาปีก็มีอ๋อเนี่ยครับคนถามมาเยอะมากเลยแบ
เทศเข้มข้น
อ๋อ
เนยซาปีอันนี้เป็นมะเขือเทศเข้มข้น ใช่ไหมครับมีกระป๋องเล็กกระป๋องใหญ่อ๋อนะครับ
ข้าวบาสมาติข้าวรอก็
อ่า
ข้าวบัสมันตีข้าวอูรออะไรมีหมดเลยนะที่นี่มีครบเลยนะครับทั้งเครื่องเทศทั้งอะไรต่ออะไรนะครับถ้าเกิดว่าจะมานะครับอาแบ นะโมครับผม
อิสมาเอล
อิสมาแอร์มีเบอร์โทรไหมครับแบเผื่อเขาโทรมา อ่านี่นี่อ่าเดี๋ยวจะถ่ายเบอร์โทรไว้ให้ ไทยอิสลามพาณิชย์นะครับอ่านี่เบอร์โทรถ่ายไว้ชัดๆเลยครับเปิด วันจันทร์
ปิดทุกๆวันอาทิตย์
ปิดทุกวันอาทิตย์อ่าคือวันปกติเปิดหมดนะครับอ่าใครจะเข้ามาซื้อของอะไรยังไงครับเครื่องเทศ หน้าตลาดเช้ายะลาครับมาได้เลยครับผมโอเคครับฝากไว้เท่านี้ครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์